ช่วง Health and Product ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมต้องยอมรับนะครับว่าบรรดาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาจากเรื่องของภูมิคุ้มกันเป็นหลักครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะพามาพูดคุยกันเกี่ยวกับแนวทางในการเสริมสร้างระบบการสร้างภูมิคุ้มกันว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับที่จะนำภูมิคุ้มกันนั้นสามารถต้านโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้นะครับโดยวิทยากรของเราในวันนี้นะครับทั้งสองท่านท่านแรกครับท่านเป็นนักวิจัยอิสระด้านอาหารเสริมและเครื่องสำอางจากมหาวิทยาลัยมหิดลคุณภาคินการธนกฤษและท่านที่สองครับท่านเป็น testimonial นะครับจากทางด้านของคุณนงลักษณ์ธำรงธนการครับขอต้อนรับทั้งสองท่านสู่รายการครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสอง
สวัสดีครับ
ค่ะ
ท่านเลยนะคะก่อนอื่นไปทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่านะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเจอกับปัญหาเรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายอาจจะผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีน้ำหวัดมีหวัดคัดจมูก มีน้ำมูกนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งผื่นคันที่เกิดขึ้นตามตัวตามร่างกายของเรานะคะ ให้คุณภาคินอธิบายสักนิดนึงว่าระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราคืออะไรมีความสำคัญยังไงบ้างอะคะ
ครับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะฮะแบ่งเป็น 2 ชนิดนะครับคือภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นนะครับกับ
ค่ะ
ครับ
ภูมิคุ้มกันนะครับที่ได้รับจากสัตว์นะครับหรือเรียกภูมิคุ้มกันได้รับมา
อืม
อย่างเช่นถ้าเราถูกงูกัดนะครับเราก็จะใช้เซรุ่มเนี่ยจากม้าเนี่ยนะฮะเข้ามาใช้นะครับส่วนภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นนะครับก็คือสร้างจากร่างกายของเรา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โดยเฉพาะระบบเม็ดเลือดขาวนะครับซึ่งจะมีการ
อืม
สร้างมันมีกลไกเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากนะครับแต่ว่ากลไกหลักสำคัญของมันก็คือลักษณะการจับกิน
อืม
เข้าจับกินสิ่งแปลกปลอมนะครับ
ค่ะ
อืม
กับอีกลักษณะหนึ่งก็คือการกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
หลั่งสารที่เรียกว่าลิมโฟไคน์นะครับมีความสามารถในการที่จะ induce หรือว่าเหนี่ยวนำให้เกิดการสร้างแอนติบอดีนะครับ
อืม
สิ่งที่ลุกลานเข้ามาในร่างกายของเรา เราเรียกว่าเป็นแอนติเจนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นพวกจุลชีพนะครับหรือว่ากระทั่งละอองฝุ่นเล็กๆน้อยๆต่างๆ เหล่านี้ก็เป็น เราเรียกว่าแอนติเจนเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งตรงที่สามารถที่จะจดจำนะฮะ
ค่ะ
อืม
อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันก่อให้เกิดโรคนะครับภูมิคุ้มกันต่างๆ
ครับ
เหล่านี้เนี่ยนะฮะจะมีความสามารถจำพิเศษ ถ้าเกิดมันเข้ามาอีกปุ๊บเนี่ยฉันก็จะสามารถทำลายได้ทันทีทันใดนี่คือภูมิคุ้มกันนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันบกพร่อง หมายความว่ามันไม่เป็นทำงานไม่ทำงาน
อา
นะครับหมายความว่าอาจจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะครับฉันเห็นแล้วล่ะฉันจำมันไม่ได้ฉัน
อืม
ค่ะ
ละเลยนะครับแต่ร่างกายก็จะถูกลุกรานจากจุลชีพได้ง่ายนะครับ
อืม
ลักษณะนี้เนี่ยก่อให้เกิดโรคต่างๆนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นผื่นคันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกนะฮะจามโรคภูมิแพ้อะไรต่างๆนะครับทั้งหมดนี้ผลกระทบจากโรคภูมิคุ้มกันทั้งสิ้น
ค่ะ อืม อืมอย่างเรื่องของการรับประทานอาหารที่บางคนนี่แพ้อาหารทะเล อันนี้แพ้อาหารชนิดนี้อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วย
อ่า ถูกต้องครับเมื่อเราทานอาหารเข้าไปนะครับมันระบบร่างกายเนี่ยจะมีการย่อยใช่ไหมครับเมื่อมีการย่อยเนี่ยโมเลกุลบางโมเลกุลซึ่งส่วนใหญ่เป็นโปรตีนนะครับร่างกายไม่สามารถจดจำโปรตีนตรงนี้ได้นะครับก็สามารถที่จะไปเข้าไป
ค่ะ อืม
attack หรือเข้าไปต่อต้านสารแปลกปลอมตัวนี้หรือว่า
ครับ
ค่ะ
แอนติเจนนะครับนะฮะร่างกายก็จะสร้างสารฮิสตามีนขึ้นมา
ครับ
เมื่อสร้างสารที่เรียกว่าฮิสตามีนขึ้นมาเนี่ยนะฮะเราก็จะรู้สึกอาการที่มันไม่ดีเลยไม่ต้องการอย่างเช่นคลื่นไส้อาเจียนนะครับหรือว่าบวมตามตัวเกิดขึ้น
อืม
ฮะ
ค่ะ
นะครับ
โอ้ยแบบนี้แสดงว่าโรคที่มันเกิดจากเรื่องของภูมิคุ้มกันนี่มันเป็นกลุ่มที่กว้างมาก
ถูกต้องครับนะฮะเป็นโรคที่สำคัญใน
อืม
ฮะ
ประเทศไทยที่เรามีปัญหากันอยู่
คนเป็นเยอะด้วยใช่ไหมฮะ
นะครับค่อนข้างที่จะเยอะเป็นกันแทบจะทุกครัวเรือนเลยก็ว่าได้
โอ้
เห็น
นะครับ
โห
ไหมบอกว่าชมรายการของเรา10บ้านเนี่ย
ครับ
ยกมือทุก10บ้านเลยว่าสมาชิกในครอบครัวจะต้องมีอาการของโรคภูมิคุ้มกันเนี่ยจะผิดปกติไปบ้างนะคะอย่างตัวของคุณนงลักษณ์เองในก่อนหน้า
ครับ
ค่ะ
นี้เคยมีเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่อาจจะผิดปกตินี่เกิดปัญหากับเรื่องอะไรที่เห็นชัดเจนนะคะ
คือตัวพี่เองอ่ะเป็นภูมิแพ้เป็นมาตั้งแต่อายุ12ขวบ
ค่ะ
เป็นมาเกือบ40ปี
อืม ค่ะ
คือการแพ้นี่พี่จะแพ้ฝุ่นแล้วก็แพ้ พัดลมที่มันแล้วก็แอร์ด้วย
อืม
ค่ะ
ถ้าโดนพัดลมพี่ก็จะหายใจไม่ออกโดนแอร์อีกแล้วมัน
อืม
เป็นประเภทที่ว่าฝุ่นนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวคันด้วยแล้วก็จะเริ่มกินยาหมอ
ฮะ
อืม
นะหมอก็จะให้กินยาตลอดนะฮะ
ค่ะ
ยาภูมิแพ้แล้วก็ ยาพ่น แล้วก็เป็นหวัดตลอดทุกเดือน
ค่ะ
แล้วก็กินยาถ้ากินยาเยอะเราก็รู้อยู่ว่ามันจะไปทำลายตับ
อืม
แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็พี่เป็นมานานแล้วแล้วพี่มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้เมื่อปีที่แล้วแล้วก็พี่ก็ทานตัวฝาสีฟ้าเนี่ยค่ะ
อืม
ฮะ
ทาน
ค่ะ
Perfector Tri Factor ใน formula นี่นะคะ
ค่ะ
พี่ทานตอนแรกพี่ทานวันละประมาณ4เม็ด4
อืม
อืม
แคปซูลนะคะแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ
ก่อนที่พี่จะทานตัวนี้พี่เป็นไทรอยด์ชนิดมีพิษด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็การที่เป็นไทรอยด์นี่จะเหนื่อยจะหอบ
ครับ
แล้วพี่กินตัวนี้ อาการเหนื่อยอาการหอบก็จะดีขึ้นนะคะดี
อืม
อืม
ขึ้นเยอะคุณภาพชีวิตพี่ดีขึ้น
อืม
ที่เมื่อก่อนต้องกินยาต้องไปหาหมอตลอดแล้วก็ต้องมีน้ำมูกซึ่งจะต้องเช็ดน้ำมูกตลอดซึ่ง
ค่ะ
ครับ
บุคลิกทำให้บุคลิกเราเสียไป
เออ
อืม
แล้วมากินตัวนี้ก็ดีขึ้นเยอะคุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ
ค่ะ โอ้โฮถือว่าเป็นค่อนข้างจะนานเหมือนกันนะคะตั้งแต่
เป็น10 ปีเลยสิ
40 ปี
โอ้โฮตั้ง
ฮะโอ้โฮ
40 ปี
40ปีเลยแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของการที่เราจะรับประทานยาเป็นวิตามินหรืออะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลงลึกในรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
ครับผม
วิธีการป้องกันอื่นๆนี่มีไหมคะเวลาที่เราเจอว่าร่างกายของเราอาจจะมีภูมิคุ้มกันผิดปกติเนี่ยค่ะ
ครับผม อันดับแรกขอเกริ่นในเรื่องของการให้รู้จักสังเกตตัวเองก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าร่างกายของเราเนี่ยได้ถูกรุกรานหรือไม่นะครับอันดับแรกการจามแน่นอนนะครับเป็นสัญญาณ
อืม
อืม
อย่างแรกเลยว่าเราอาจจะมีจุลชีพนะครับเข้ามารุกรานเรานะครับ
ครับ
อันดับที่2หมั่นสังเกตตัวเองเวลานอนอยู่นะครับ อากาศเย็นเอ๊ะทำไมมีเหงื่อที่มือ ทำไมรู้สึกว่าเท้าเย็นมีเหงื่อที่เท้านะครับหมายความว่าในขณะนั้นร่างกายของเราอาจจะวีคนะครับหรืออ่อนแอนะครับ
อืม ฮะ
อืม
อาจจะมีการบุกรุกนะครับของจุลชีพเข้ามาแล้วอาจจะเป็นพวกเชื้อไวรัสก็ได้
ครับ
นะครับทีนี้นี่คือการสังเกตตัวเองนะครับ
ค่ะ
การป้องกันนะฮะโดยทั่วๆไปแล้วการป้องกันก็ได้จากเช่นการออกกำลังกายอันนี้เป็นทฤษฎีทั่วๆไปนะครับการออกกำลังกายเพื่อที่ทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงนะครับอันดับ2การทานอาหารนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
การทานอาหารนี่สำคัญนะครับการทานให้ครบ5หมู่เนี่ยนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยสถานการณ์ที่เรารีบเร่งนะครับการทานอาหารให้ครบ5หมู่เนี่ยอาจจะไม่เป็นได้ไปตามที่เราต้องการนะฮะหรือบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทานครบ5หมู่แต่เราไม่ทราบว่ามันครบตามที่ร่างกายต้องการเอาไปใช้หรือไม่ถูกต้องไหม
อืม
อืม
ครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของการที่เราจะป้องกัน สิ่งที่จะมาบุกรุกเราเนี่ยได้ค่อนข้างน้อย
อืม
นะครับเนื่องจากสถานการณ์ที่รีบเร่งอย่างที่บอกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้ามีอะไรที่จะช่วยเสริมนะครับทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นก็น่าจะเป็น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องดีนะครับ
อืมค่ะ
อืม
นะฮะ
อย่างตัวอย่างก็คืออย่างที่คุณนงรักบอกว่าพอมารับประทานเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็อาจจะช่วยเรื่องของการที่จะบรรเทาอาการภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เราเคยเกิดมาตั้งแต่โอ้โห40 ปีย้อนกลับไปจนถึงปัจจุบันนี้นะคะอย่างตัวนี้เนี่ยคือทั้งสองไซส์ขวดใหญ่กับขวดเล็กมันมีความแตกต่างกันยังไงคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะฮะ
จริงๆแล้วทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์คนละตัวกันต้องขอโทษนะครับ
อืม ฮะ ยังไงฮะเชิญครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็น Trifactor Formula
ค่ะ
ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนประกอบนะครับของ transfer factor นะครับที่ได้จากการสกัด colostrum หมายความว่าเป็น transfer factor ที่ได้จากการสกัดน้ำนมแรกนะครับจากวัว นะครับน้ำนมแรกเนี่ยเพราะว่าจะมี
อืม
transfer factor ในการที่จะช่วยเหนี่ยวนำนะครับทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยได้รับข้อมูลมากยิ่งขึ้นในการที่จะสามารถมีความต้านทาน
ครับ ยังไงฮะ
สมมุตินะครับผมอธิบายว่า เด็กอ่อนเปรียบเทียบดีกว่านะครับเด็กอ่อนเราเคยรณรงค์ว่าให้ทานนมแม่ถูกต้องไหมครับ
อืม ครับ
transfer factor นะครับส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในน้ำนมแม่นะฮะในช่วงของ
ค่ะ
2-3 วันแรก
อืม
นะครับจะมีความเข้มข้นของ
อืม
IgG ค่อนข้างเยอะ
อ๋ออย่างที่เขาบอกว่าถ้าหากว่าเบบีเกิดมาลูกเกิดมาต้องรีบรับประทาน
ครับ
ใช่ถูกต้องครับ
นมแม่เพราะว่าจะมีภูมิคุ้มกันเยอะมาก
ถูกต้องครับนะฮะในวัวก็เช่นเดียวกันนะฮะแต่ไม่
อืม
ครับ
ได้หมายความว่าในนมวัวจะมีตลอดทุกวันไม่ใช่นะครับหลังจากที่คลอดใหม่ๆนะฮะในช่วงที่คลอดใหม่ๆนั่นเองนะครับ
อืม
2-3 วันแรกเนี่ยมีปริมาณเรียกว่า
ค่ะ
transfer factor ค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
transfer factor นะครับก็คือเป็นโมเลกุลทางโปรตีนเช่นเดียวกันขนาดเล็กมากนะครับทีนี้เนี่ยในการที่เราเป็นเด็กเพิ่งคลอดใหม่ๆเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ความสามารถในการที่จะจดจำสิ่งแปลกปลอม ไม่รู้นะครับเปรียบเสมือนกับว่าเอ๊ะใครเข้ามาฉันก็รับต้อนรับหมดเลยนะครับพวก
ครับ
ค่ะ
เซลล์เม็ดเลือดขาวต่างๆเหล่า